เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rombo ครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม FIFA23 เหมือนเดิมครับ มา preview เกมพรีเมียร์ลีก นิวคาสเซิลจะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คต้อนรับการมาเยือนของ Chelsea เลยครับผม เรียกว่านิวคาสเซิล เรียกว่าช่วงหลังมานี้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยแหละครับผม เรียกว่าชนะ ไม่ชนะก็เล่นดีมาตลอดครับแมตช์ว่าเจอทีมเล็กทีมใหญ่ต้องดูว่าวันนี้เจอทีมใหญ่อย่าง Chelsea ที่ เรียกว่ายังยังยังทรงๆอยู่เลยครับผมต้องดูว่าจะทำได้ดีเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าต้องดูลองดู line up ว่าทั้งสองทีมจะมาในรูปแบบไหนแล้วฮะ
Good luck again.
ตัวเจ็บ พอๆกันเลยนะฮะสองทีม
Again.
ฟอร์มนี่เป็นทางนิวคาสเซิลที่ดูดู
Have a great again.
เหนือกว่าแล้วครับ
Good luck. Hey. Good luck.
เหมือนเดิมครับอันนี้เป็นการปล่อยบอทเตะกันนะบอทระดับ Legendary เตะกันแล้วผมก็จะพากไปด้วยมาเริ่มทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลมาในแผน สี่สามสาม นะครับผู้รักษาประตูนิกโป๊ปครับผู้เซนเตอร์เป็นฟาเบียนชาจับกับเวนบอตแมนนะแบ็กซ้ายแดนเบิร์นแบ็กขวากิรันทิปปี้ครับกลางสามตัวบูโน่กุมารายและโจวิลล็อกแล้วก็ชอนลองสตาฟนะครับปีกซ้ายเป็นยาคอบเมอร์ฟี่ทางขวาเป็นมิเกลอามิรอนแล้วก็หน้าเป้าเป็น
Thank you for attending Saint James's Park.
คาลัมวิลสันแล้วครับ ผมส่วนทางฝั่งทีมเยือน
Enjoy the game.
Chelsea ก็ สามสี่สองหนึ่งแหละครับผมผู้รักษาประตูเป็นเมนดี้นะครับเซนเตอร์สามตัวนี้ก็ใช้เป็นเทียโกซิวาคาเลดูคูลิบาลีแล้วก็เทรเวอร์ชาโลบานะครับวิงแบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรล่าทางขวาเป็นราฮีมสเตอร์ลิงนะแมตช์นี้แล้วก็ตรงกลางก็เป็นโควาซิชจับคู่กับจอร์จินโญ่เหมือนเดิมแล้วก็ตัวรุกสองตัวเป็นไคฮาแวร์ตกับเมสันเมาส์แล้วก็หน้าเป้าวันนี้ยืนเป็นโอบาเมยังครับบุกมาได้ก่อนเลยของเมสันเมาส์โอ้โหนี่โป๊บต้องออกแรงตั้งแต่สามนาทีแรกของเกมเลยฮะอือหือแต่แต่มีแต่มีธงล้ำหน้าแล้วครับอย่างนี้ถ้าเข้าไปสอดมาจากข้างหลังก็เมสันเมาส์อีกที่ของนิวคาสเซิลวางยาวมาเก็บได้บิลล็อกเล่นเล่นสั้นๆครับนิวคาสเซิลกล้าเล่นเวนเปียให้มาอามิรอนฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับช่วงนี้ Chelsea แย่งได้ คูคูเรร่าชาลันยังได้อยู่ปั๊มได้ ปาเมยัง โอบาเมยังไม่ไม่มีเพื่อน ขึ้นแล้วเบิ้ลมาถึงถึงฮาแวต โล่งเหลือเกิน ดีดแล้วมีใบเหลืองหลังด้วยของของมิเกลอามิรอนที่ เข้าหนักใส่ผู้เล่น Chelsea เมื่อคู่เลยครับเป็นเป็นเมสันเมาส์ที่ <laughs> โดน บินเลย ดูคอนเนอร์ เล่นโดยเซอร์ลิงเล่นสั้นมาเมสันเมาส์ เมาส์ยืน มองเปิด เข้ากลางย้อนมาถึงซิว่า ซิว่ามีพื้นที่ยิงติดฟาเบนชาแล้วบอลยังไม่ออกนะผมทันอยู่ แดนเปิล บูโน่คือมาลาย ของตาเปลี่ยนแกนไม่ถึงลึกแล้วลึกไปครับถึงติดเซอร์ลิง Chelsea มาใหม่ จอร์จินโญ่เข้ากลางครับบามิยอง สายมีครับแบตไม่ได้ให้ โอ้ให้ช่องนี้ไม่ผ่านบอสแมนแล้วฮะ เอาเกมสวนของนิวคาสเซิล บูโน่วางยาวเป้าที่อาร์มิรอนเหลี่ยมนี้คูเลล่าดีกว่าทำได้ดีแล้ว Chelsea บุกต่อเนื่องโอบาเมยองทางซ้ายไปสันเมาส์ ขึ้นโอบาเมยองขวามีตัววิ่งนะไม่ให้ให้ทางซ้ายคูเลล่า โอบาเมยองให้มาเมสันเมาส์โดนกิปเปียปั๊มได้แล้วฮะ คาสเซิลขึ้นมาใหม่ อามิรอน โดนจอร์จินโญ่มาบีบแล้วเข้ากลางได้ เล่นสั้นๆครับนิวคาสเซิล เปลี่ยนมา ถึงมิรอนยังไม่ออกแต่โดนจิ้มโดยคูเลล่าแล้ว Chelsea ขึ้นมาใหม่บามิยอง ออกข้างบอลปล่อยถึงคูเลล่า กลางครับโคซิส หักข้อไม่ผ่านฟาเบียนชาแล้วโอ้โหลองซาไปลั่นเสียบอลให้ Chelsea ใหม่โคซิสไม่ยิง โอดเบิ้ลมาโอ้จังหวะเยอะไปหน่อยแล้วนิวคาสเซิลเคลียร์ไม่ดี บอลลึกมาถึงโอบาเมยอง มันมันไม่เป็นใจเท่าไหร่ครับ โดนสกัดออกหลังไปได้ มีรอดแล้วครับผม อ๋อเป็น นิวคาสเซิลได้เตะจากประตูด้วยนะไปโดนผู้เล่น Chelsea ก่อนแล้ว วางยาวมา เก็บได้ครับแดนเบิร์น บูโน่ มาลองซาฟ เมอร์ฟี่แม็กซี่แมงยังมีชื่อเป็นตัวสำรองต้องดูว่าครึ่งหลังจะได้ส่งลงหรือเปล่านะ บอลของ Chelsea มามยอง โอซิ อ่านดีครับจ้า แต่บอลยังเข้าทาง Chelsea เมสันเมายกยกมาให้ฮาแวต <laughs> ยัง มันมันไกลประตูครับมงลูกนี้ น้ำหนักก็ ไม่อันตรายเท่าไหร่ยังได้อยู่ Chelsea จอจินโยออกมาไม่ถึง ตัดมา วิลสันเก็บได้แต่ โดนลุมเออจะได้อยู่ลองซับ เบนจาให้มาวิลสัน แม่นไม่เร่งโอ้โหแก้สวยครับนิวคาสเซิล ออกมาถึงช่องนี้เลยครับอามิรอน ย้อนย้อนให้ทิปเปียเข้ากลางอองซับ อามิรอน ทิปเปีย ให้อามิรอน ตอกต้นมาปล่อยหลอก โจฟิวหลอก ท้าย เสียบอลให้ Chelsea เลยครับผมมากันเกือบจะถึงหน้าประตูแล้วนิวคาสเซิล แล้วหมดครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้เลยครับผมยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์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 อยู่นะครับผม Chelsea วันนี้โอบาเมยองยังยังไม่ยังไม่ได้ยิงเลยนะฮะ ต้องดูว่าครึ่งหลังจะแก้เกมกันอย่างไร มาเริ่มครึ่งหลังกันแล้วครับผม ยังศูนย์ศูนย์กันอยู่ต้องดูว่า ยังยังไม่น่ามีการเปลี่ยนตัวจากทั้งสองทีมนะฮะ โอบาเมยองใช่ไหมเมสันเมาส์ ทะลุช่องไม่ผ่านจะ นิวคาสเซิลจะได้สวนวิลสันพลิกพลิก โดนซิลวาแสะได้ บอลของ Chelsea ไปฮาวเวิร์ด พื้นที่ก็ไปเองแล้วฮาวเวิร์ด ล็อกเข้าซ้ายเข้ากลางจอจินโยมีพื้นที่ยังโอ้โหไม่ได้ จังหวะเล่นเยอะไปหน่อยครับผมสุดท้ายโดนจิ้มออกหลังไม่ได้ ยังได้เป็นได้เป็น corner เลยครับ จะเล่นโดย เมสันเมาส์ ดูว่าจะเล่นสั้นเหมือนเดิมหรือเปล่าเล่นเล่นสั้นๆมาเตอร์ลิง หักหักแล้วให้มาถึงโควาสิตหักข้อถึงเซอร์ลิงตอกต้นเมสันเมาไม่ได้ยิงแล้วมาถึงโอบาเมยอง <laughs> นี่โป๊บ ดีที่ดีที่บอลมันบอลมันยังไม่ห่างตัวมากเลยครับผมไม่ปัดออกไปได้ ลูกยิงของโอบาเมยอง ยังเสียเป็น corner Chelsea น่าจะน่าจะสูตรเดิมครับเซอร์ลิงเล่นสั้นๆ เมสันเมาส์หัก แล้วคืน เตอร์ลิงยังไม่ยิงให้มาโคสิต บอลถึงเมาส์เปิดติด นะครับนิวคาสเซิลดูว่าจะสวนได้ ดีเท่าไหร่อามิรอนให้กับยูเซน เร่งเร่ง เร่งเร่งไม่ได้เลยครับผมยังได้อยู่ทะลุช่องมา วิลล็อก โดวิลล็อกไปเอง ผ่านซิวามาได้แล้วไปต่อครับวิลล็อก ตรงกลางมีเพื่อนไม่ได้ให้ เมอร์ฟี่เอากลางบูโน่ จะจะได้ไม่ยิงเป็นอามิรอน เกือบจะเสียบเสาแรกเหมือนกันครับลูกยิงของอามิรอนดีเมนดี้ก็อ่านไว้แล้วแล้ว บุกขึ้นมาชุดนี้ของนิวคาสเซิลถือว่าทำได้ดีเลยแหละ ได้เป็น corner โดย อีแรนทิปเปียครับมีมีอามิรอนไปเล่น เล่นตันมาหามิรอนโยกแล้วคืนทิปเปียมีพื้นที่ ทิปเปียให้มาเบิ้ลมาถึงทิปเปียแล้วครับโอ้โหเข้าหน้าต่าง
Substitution for Newcastle United.
โอ้โหนึกว่าหายไปแล้ว ก็ลูกยิงของทิปเปียแล้วนี่แหละต้องขยับแล้วครับอารันเซนแม็กซิแมงครับมาแทน
twenty-three, Jacob Murphy, to be replaced by ten, Allan Saint-Maximin.
ออบเมอร์ฟี่ นิวคาสเซิลก็ สู้เหมือนกันแล้ว ดู Chelsea เล่นสั้นๆมา ริบารี่นิวคาสเซิล press กัน ห้าหก คนเลยครับผมแต่ Chelsea แก้มาได้โพสิตวางยาวเป้าที่ที่โอวามยองนี่โป๊กไม่ได้ออกด้วยโอบาเปิดโอ้โหเลือกเปิดหรือยิง เขาเลือกอะไรของเขาครับหน้าเมื่อกี้ ยิงหรือเปิดวะ อืมแต่ลูกนี้ ลีนเกือบจะขึ้นนำวิธีเหมือนจะออกด้วยแต่เมนดี้ก็ เอาชัวร์แล้วครับ บอลมันไซด์ออก อ่านิวคาสเซิลเปิดยาวมา ยูเซนเก็บได้อามีรอนบอลแรก กูเอล่าเกือบอย่างดีที่คูลิบารี่ยาวแล้วเสร็จนิวคาสเซิล ทิปเปีย วางบอมเป่าที่วิลสันแล้วให้มาถึงอลันเซนแม็กซิแมงครับผมโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยที่นิวคาสเซิลโอ้ได้ขึ้นนำก่อนแล้ว โอ้โห เป็นเป็น super sub เลยครับของนิวคาสเซิล โอ้แม็กซิแมงลงมาแล้ว ได้ล่อเป้าก่อนเลยครับน่าจะเป็นสัมผัสแรกของทางแม็กซิแมงด้วยโอ้โหวิลสันวันนี้ เล่นเป็นตัวโฮอัพได้ได้ดีเหลือเกินนะครับผมตรงนี้พักบอลแล้ว จ่ายต่อแม็กซิแมงตัวตัวกับเมนดี้ก็ ไม่เหลือครับผม หนึ่งศูนย์เลย ได้เฮก่อนครับทางเอ็ดดี้ฮาว
Goal for Newcastle United, number
ดูว่า Chelsea จะแก้เกมอย่างไรเมสันเมาส์
This is a message for Tyler Berry.
ยังไม่ขยับนะครับ
That's Tyler Berry.
Chelsea
Can you please make yourself known to the nearest steward?
ฮาแวร์ต จอจินโยให้ช่องนี้ของหูปาดต่อมาถึงลาฮีมสเตอร์ลิงฟาเบียนชา
Thank you.
เป็นฮีโร่เลยครับผมบล็อกลูกนี้ ยังยังหนึ่งศูนย์ที่ ยังไม่ได้ตีเสมอครับ Chelsea ได้แค่ใกล้เคียง มาคอนเนอร์โดยสเตอร์ลิง มีจอร์จินโยใกล้ๆให้มา โยหัก แล้วคืนตามสูตรครับสเตอร์ลิง ลิเบอรี่เบิ้ลเหลืองเส้นยิงกันแน่นหมดเมสันเมาส์ไปเองแล้วมาได้โอบาเมยองลูกนี้ทะลุมาถึงฮาเวิร์ดหูนิกโป๊ป ยังไม่ให้ครับผม <laughs> ก็ยังหนึ่งศูนย์อยู่ โอ้ฮาเวิร์ด โอบาก็แล้วฮาเวิร์ดก็แล้ว ยังไม่ผ่านนิกโป๊ป ลูกนี้มันมันเหลี่ยมมันบังคับให้ต้องยิงด้วยเท้าขวาด้วยนะครับผมจะไม่ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ได้เป็นคอนเนอร์โรยเซอร์ลิงเปิด มาบิลล็อกหกทิ้ง จังหวะสอง Chelsea คาโลบายิงติดบล็อกครับผมนิวคาสเซิลจะสวนแล้วผมไม่ไม่ฟาวด้วยได้เปรียบ กลัมวิลสันมาคนเดียวมีพื้นที่เลยครับผมไกลๆมีอามีรอนหัก ไม่หักหักมาถึงจังหวะนี้ของโจวิลล็อกปาดมาไม่ถึงเป็น เป็นเป็นเป็นโควาสิตครับที่มาเคลียร์ได้ ยังไม่ทิ้งห่างยังหนึ่งศูนย์อยู่แล้ว Chelsea จะสวนเลยเซอร์ลิง ให้ติดอีก เซอร์ลิงให้มาคูเลล่า หักเข้ากลางมีพื้นที่นะ ตรงกลางมีมีจอร์จินโยเลือกยิงติดแดนเบิร์น แล้วเคลียร์เซนจังหวะสอง เป็นเป็นเก็บได้ครับผมอามิรอนแล้วให้มา วิลสัน วิลสันมีขยับย้อนหลังแล้วก็ล้ำหน้าไปด้วยครับ ทางอามิรอน
Substitution for Newcastle United, coming off the pitch,
ให้ช้าไปนิดนึงแล้วเปลี่ยน
number thirty-three,
วิลสันเอาแดนเบิร์นออกแล้วส่งแมตต์ทาร์เก็ต
Dan Burn.
ลงมาครับลงส่วนทาง
Coming onto the pitch,
Chelsea
number thirteen, Matt Targett.
เป็นเป็นภูริสิตแล้วครับผมลงมาแทน
Substitution for Chelsea,
ฮาวเวิร์ด ก็ตาม ตำแหน่งทั้งสองทีมแล้ว
coming off the pitch, number twenty-nine, Kai Havertz, to be replaced by
ดูเชลซีวางยาว
number ten, Christian Pulisic.
แม็กซิแมงหกได้ครับผม ลองตาเบิ้ล วิลสันไกลๆมีไม่ได้ให้ เบิ้ลมาใหม่นิวสันกำลังวิลสันเปิดฟังนึงไม่ล้ำครับอามิรอนดวน <laughs> ไม่ผ่านคูลิบาลี่ทดเวลาห้าทีต้องดูว่า Chelsea น่าจะเป็นช็อตสุดท้ายแล้วครับจะรู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า บาเมยัง ทะลุมาตรงนี้เป็นเป็นภูริสิตหักข้อโอ้โหหักไกลเหลือเกิน เบิ้ลมาโตนโยยิงไกลติดบอสแมนแล้วต้องดูว่ากรรมการไม่ให้แล้วล่ะครับผม แต่ว่าจบเกมนิวคาสเซิลก็ทำได้ครับผมเปิดบ้านเอาชนะ Chelsea ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหมันเหลือเกินมามันในช่วงครึ่งหลังเนี่ย โหถ้าของจริงเป็นนี้นะโคตรมันเลยนะ มันจัดนะครับผมก็จบแล้วสำหรับการ prediction ครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมจะ ได้
Silhouettes of you are like a taunt.
เติบโตไวๆนะครับถ้าอยากให้ผมพากย์
Never really know just what you want.
คู่ไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม
With you I don't ever feel calm.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมกันด้วยครับ
I can feel the sweat inside my palm.
วันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในแมตช์ หน้านะครับผม
Play with me like cats and a string.
สวัสดีครับ
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt.